สวัสดีเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับสู่UTriedGamer ครับ วันนี้มา Dawn of Fire My Singing Monsters กันต่อนะครับ กับภารกิจรับน้องนะ แต่ก่อนไปรับน้องนะครับ เพื่อน นี่ ไป หลังจากที่เราส่งน้องปุกปุยแล้วผมไปหาทางสำเร็จแล้วครับ เขามีไอ้นี้ด้วยนะ ให้เราส่งกันไปผมยังไม่เคยไปเหมือนกันนะครับ เห็นมันขึ้นอยู่นะครับ ก็เลยกดไป กว่าจะได้นะ กว่าจะส่งไปได้นะครับ next บูว้าไปแล้วครับ ก็มีแค่ตัวเดียวอู้เหงาตายเลยอ่ะ ส่งมาได้แค่เกาะนี้นะครับ กดวางก่อน เราซื้ออะไรอีกได้บ้าง ก็เป็นตัวของโรงแรมนะครับ Party Hotel นะ 15,000 เหรียญนะครับ ลักษณะเกาะก็เป็นเกาะมีลูกตาอยู่ด้านล่างนะ ไม่รู้เป็นตัวอะไรนะครับ เหมือนเป็นเกาะกลางทะเล มีลูกโป่งนะครับ มีการจุดพลุอยู่ด้านข้างนะ โอ้ยเหงาจังเลยอ่ะแล้วมีดูอยู่ตัวเดียวด้วยนะครับ สิ่งปลูกสร้างไม่มีอะไรเลยอ่ะ มีแค่นี้ นอกนั้นก็จะเป็นตัวของตกแต่งนะครับ สิ่งปลูกสร้างมีแค่ตัวของโรงแรมนะ Party Hotel นะครับ เกาะนี้เกาะปาร์ตี้ใช่ไหม อ่ะ ก็ถือว่า เราทำการ พาน้องมายังจุดหมายปลายทางไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ไปกลับไปที่เกาะเลยนะครับ กดที่ map นะครับ ไปที่ อันนี้เป็นเกาะ Party Island นะครับสำหรับ monster level 5ขึ้นไปนะครับเลเวล5ขึ้นไป ตอนนี้มี1แหละ เป็นตัวแรกที่เราส่งไปนะครับ น้องปุกปุยนะฟอลคอนนะครับ ไปที่ continent นะครับ กับบวบวับบวบวับนะครับ ไปรับน้องก่อนเลยแล้วกันนะครับ อ๋อ ผมดูสิ เพราะ อันนี้คือที่เมื่อกี้ คลิปที่แล้วที่ผมยังไม่สามารถรับได้นะ เพราะพื้นที่เต็มนะครับ ไม่รู้จะเอาน้องไปไว้ที่ไหนแล้วนะครับ ต้องส่งน้องปุกปุย ฝาแฝดของเราไปนะครับ ไป น้องแมวนะครับ น้องแมว โอ้ฟันเหยินด้วยนะครับ ลิ้นสีชมพูปากสีเหลืองนะครับ แล้วก็ตัวก็จะเป็นสีขนสีชมพูนะ มีสีเขียวอ่อนตรงช่วงปากนะครับ มีสีฟ้าฟ้า แล้วก็มีลูกกระต่ายเล็กๆนะครับ ไป อุ๊ยเดียวเองอ่ะ อุ้ยเล็กมากเลยนะครับ โอ้โห หันมาฝั่งนี้ น้องแมวนะครับ ได้300นะครับ ก็ถือว่าน่าจะเป็นแบบ ตัวเริ่มต้นที่เขาต้องแบบเริ่มบีดกันใช่ไหม อันนี้ยังอยู่นะครับ มีไข่นี้นะ เดี๋ยวต้องเอามาฟักก่อนนะครับ ตัวนี้ตัวที่ผมจะทำการบีดต่อไปนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ตัวนกสองหัวอยู่นี่แล้วนะ แทงโก้ได้ไปแล้วนะครับ น้องนกไฟ ได้ไปแล้ว ต่อมาก็น่าจะเป็น น้องฟาคอนได้มาแล้วนะครับ น้องทาตะวันคูก้าได้มาแล้วครับ ผมดูสิ นี่มาถึงนี้แหละ ก็จะมีเป็น น้ำไฟเป็นปลาไม้นะครับ น้องโบสกัดช้างได้มาแล้วอุ้ย โอลิดิ้งที่เป็นหมานี่เหรอ อันนี้เป็น3เบ็ดแล้วนะ เดี๋ยวผมเก็บ2เบ็ดไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เหลือพี่มิตรนะครับ พี่มิตรเขียวนะกับน้องต้นหมึกนะครับ เอาพี่มิตร มีเขียวกับต้นหมึกเอาอะไรดี ต้นหมึกแล้วกันนะ ต้นไม้น้ำนะครับ ต้นไม้น้ำ ต้นไม้น้ำนะ ต้นไม้ แล้วก็น้ำนะครับ พี่มิตรเขียว 8 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องมาหาเก็บนี่ก่อนนะครับ เพราะ ต้องบอกว่า ผสมไปเกลี้ยงแล้วนะครับ ไม่เหลือเลยนะครับ ได้เหรียญเพิ่มนะครับ ต้องใช้ตัว อันนี้นะ โอเคก่อนครับ เราได้ขายอะไรไปบ้างไหม ไม่ได้ขายเลยนะครับ ต้องมากดขายที่นี่แหละ ผมขายมะพร้าวแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็ยังรับไม่ได้ ต้องขายมะพร้าวไปก่อนนะครับเพื่อนๆเราค่อยเก็บใหม่นะครับ 10 ลูกได้105 เหรียญนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บต้องมาเก็บนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปรับมะพร้าวแล้วก็ค่อย ไปทำใหม่นะครับ อันนี้ ขาด2นะครับ ขาด5เลยนะครับ ขาดลูก ขาดอันเขียว ผลึกเขียว2นะ หาก่อน 1นะครับ เก็บไปไม่น้อยนะ แต่กดปุ๊บ มะพร้าวหายเกลี้ยงหมดแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็มาทำ ทิ้งไว้นะครับ ปั๊บ ทำได้แค่2นะครับ ขาดน้ำนะต้องเป็นแอปเปิล ขาดแอปเปิลนะครับ อันนี้ก็เหลือทำได้เป็นแอปเปิลนะครับเพื่อนๆ ต้องไล่ค่อยๆไล่ไปนะครับส่วนมาก เวลาทำนี่ก็จะค่อนข้างเพลินนะครับ ทำไมสองบ่อนี้ไม่มีอะไรขึ้น เพื่อนๆเห็นเหมือนผมไหม หรือว่าผมเก็บไปแล้ว ไม่ได้ทำแน่เลยนะครับ ผมทำเป็นตัวของน้ำตาลไว้นะครับต้องการ สาบนะครับทำเป็นเนยไว้นะครับ ต้องการมะพร้าวนะครับ ก็ทำมะพร้าวทิ้งไว้นะครับ นี่ อันนี้ไปได้มาจากเหมืองอีก2นะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้องกันแล้วกันนะครับ ปอนก่อนหนึ่ง ปอนนะครับ ปอนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเลเวล4ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องแมวนะ นี่ หยุดโซนนี้เลยนะครับนี่ โอ้โหดูน้องแพงโก้ตัวเบลอเลยนะครับ อ้วนตุ๊บเลยอ่ะ ยิ่งโตยิ่งอ้วนนะครับตอนนี้ เวลาเราวางตัวของน้องมอนสเตอร์หลายๆตัวเนี่ย เขาแบบต้องรอจังหวะนะครับจะไม่ร้องเหมือนแบบอยู่ตัวคนเดียวนะถ้าตัวเดียวแบบบางตัวเขาก็จะเป็นแบบส่งเสียงตลอดเวลานะครับ อันนี้แบบต้องรอเข้าห้องนะครับเพื่อนๆ ฟันเหยินด้วยมีฟันซี่เดียวนะครับฟันเยินเหยิน กิ้งไปกิ้งมาตัวกลมดกเลยนะครับ รอฟังเสียงน้องแมวสักครู่ ตีดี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 ตีนะครับ อ๋อตีดีตีดีตีดีติดนะครับ แล้วค่อยมาตีตอนหลังนะครับเพื่อนๆ เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ UTriedGamer Dawn of Fire My Singing Monsters นะครับ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับ สวัสดีจ้า